สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เมื่อนี้แม่หมอลำเห็นฝนตกแห้งก็เลยมาทายฝนให้เบิ่งแม่เอ้ย ฝนตกขักตกแน่ บ้านแม่แม่ฝนตกกันบ่น้อจ้า ฝนตกกันบ่แม่ จ้า เบิ่งบรรยากาศฝนตกเลยแม่เอ้ยฝนน้ำท่วมแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยตกขักตกแน่ เบิ่งแน่ท่วมถนนหนทางแล้วแม่เอ้ยพุ่นน่ะ ตกขักตกแน่ ทางนี้ไปโรงเรียนจ้า ทางนี้ไปบ้านอีหลาอาอายพุ่นน่ะ ว้าดคนกับบ่อยู่ฝนตกห้ำของเปียกบ่น้อยอีหลาเอ้ย จ้า บ้านแม่แม่ฝนตกกันบ่น้อยจ้า เมืองเต็มหนทางเลยแม่พุ่นน่ะ ป๊าดเมื่อคืนก็ตกจังสี่ละมื้อนี้ตกอีกแล้ว บ้านแม่หมอลำก็เปิดร้านด้วยได้จ้าบ่ทันได้ขายของอยู่ฝนตกคักตกแน่แม่เอ้ย จ้า นั่งอูนี่เรามาส่งของแม่หมอลำดอก จ้าเราสิมาเอาเงินแม่หมอลำได้เราบ่ได้มาซื้อได้นี่ <laughs> ก็เบ้าเล่นกันไปเนาะแม่เนาะ จ้าขอบคุณหลายๆนะแม่ใช่บรรยากาศฝนตกให้เบิ้ง บ้านแม่แม่ฝนตกกันบ่เนาะจ้าก็เมนให้แม่หมอลำแม่เด้อ จ้า อุ้ยห้องแห้งหลายก็เจ็บ บ่มีเสียง <laughs> ย่านแม่แม่บ่ได้ยินฝนมันตกแห้งแม่แม่ ฝนน่ะ ตกแห้งคักแห้งแน่เบิ่งแน่เบิ่งบรรยากาศฝนตกรถแม่มื้อนี่มื้อคืนก็ตกจังซี่แล้วว่ามื้อคืนนี่ตกแห้งก็นี่ มื้อคืนตกแห้งก็นี่มื้อนี้ยังบ่แห้งปานใดแต่ว่ากระตกเขาพ้นลมใส่น้ำบัดนี้ละแม่เอ้ยถ้าน้ำท่วมจะจะจังใดเนาะเขาเสียหายแท้ถ้าน้ำท่วมแม่บ้านแม่แม่ฝนตกกันบ่เนาะจ้า ฝนตกบ่บ้านแม่มารับมนฝนแน่ บรรยากาศฝนตกรถแม่ เป็นทั้งไหนทั้งบ้านแม่แม่ฝนตกกันบ่เนาะจ้าฝนตกกันบ่คอมเมนต์แม่มาล่ำมาได้แม่มาล่ำไรบ่โดนได้ยานฟ้า ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า เบิ้งผักนะแม่ ผักคะน้าผักบุ้งบ้านเท่ากับนี้นี่ผักคะน้าจ้า ผักคะน้า อันนี้ผักขึ้นทรายไปใส่ต้มแก้วห่อนกินเนาะแม่เนาะ อันนี้ ผักอันบัวละผ้าอันนี้ใบกะเพราท่านร่องเจ็บมากกะหน้าพุ่นน่ะ อันนี้ผักร่วมเจ้านี่แม่ ผักร่วมแม่หมอลำกับมัดไว้ เห็ดเป็นร่วมกันอันนี้บ่ร่วมจ้าอันนี้บ่ร่วม ขอบคุณมากๆเด้อแม่ได้มากดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอลำแน่อันนี้ผักกาดขาว กะหล่ำขนมจีนกันยังหลายอยู่เด้อจ้า ขนมจีนยังอยู่ฝนตกคนมาบ่ได้เนาะแม่เนาะ มีตัวอย่าง หมูย่อแหนมก็มีไข่เยี่ยวมาไข่เข้มก็มีแม่พุ่นน่ะ จากขอบคุณมากจากขอบคุณมาก โอ้ยจากไข่ขันล่องออกมาตะหน้าพุ่นน่ะว่าสิมัดอยู่นี่แม่ท่านได้มัดอยู่ จ้า คอมเมนต์คือพวกขึ้นในโทรศัพท์แม่หมอลำจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากขอบคุณมากจ้าแม่ เดี๋ยวจะไปเบิ้งก็เคียงนั่นกันว่าคอมเมนต์คือพวกขึ้น ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ้งนะแม่เด้อ
พันแปดสิบ
ไม่ตกข่าวว่าสั่นจ้าสวัสดีแม่ภาษาอังกฤษสวัสดีจ้า เมื่อคืนตกแห้งแห้งแม่ตกจังสี่ล่ะ ได้บาบ้านแม่หมอลำฝนตกดีครับมองไหน ดวงอาทิตย์ตกวัวสองอาทิตย์นั่น ฝนบ่ตกแม่เอ้ยฮ้อนกะฮ้อนเมื่อคืนนี่จังไดว่าสิไปเบิ่งกัน พงศกร เพิ่นจัดงานวันเกิดให้แม่เพิ่น
มันคนได้ยินบ่ เสียงฝนดัง
<laughs> เสียงฝนดังคัก กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อแม่นะโลงเอ้ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แชร์ให้แล้วจ้า
แม่นะโลงจันทรังสีว่าแท้ให้แล้วจ้าเราอยู่บึงของหลวงตัวนี้แม่นี่สวัสดีจ้าเด้อ สวัสดีมัสคูทุกคนแม่ฝนตกแห้งบ่ได้ยินเสียง ขอบคุณหลายๆเพิ่งออกจาก
ไหลไม่ไฟ
ไล่แม่ฝอย <laughs> จ้าแม่ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้าแม่ ฝนตกแห้งบ่ได้ยินปานใดดอกแม่ เว้ากระไดฝนตกแห้ง
นี่นี่เสียง
ยังได้ห้องเอาเมีย <laughs> ห้องเอาห้องเอา
นี่แต่เสียงฝน
ได้เสียงฝนเฮเฮเยอะทั้งบ้านแม่บ้วงฝนตกบ่น้อแม่ โอ้แล้วออกจากไร่แม่ฝอยทองพอดี จ้าขอบคุณมากแม่ ปักท้องต้น หอมที่หอม
มันนี่เสียง
จัก คือก้อน คือแดง หอมใหญ่ เล่า มันแพงน้ำหอมใหญ่นะอุ อืมไปกดมาแช่ให้แม่แม่อุ ใส่ละโทรศัพท์บ่ใส่ละตัง
บ่มีเลย
นี่
ตัวแล้ว
พานี่อยุธยามือว่านตกแล้ว ตกอีกข่าวว่าสั้นจ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่อยุธยานี่มันว่าอันนี้มันขึ้นอันนี้มันขึ้นอุ
ขึ้นเหมือนกันขึ้นแล้ว
ใส่อยุธยา
บางหันว่าท่านได้มีผู้ใดคอมเมนต์อันนี้มันขึ้น
อยุธยาท่านไหนมาอยู่นั่น บ่อันนี้คือเตียงเบิ้งที่เปลี่ยนเตียงไร
อันก็ขึ้นเหมือนกันนี่เลย
ฮะ
นี่เลย ถึงก่อน
ตี ข้างนี้ ตกลิ้น
บ่แห้ง
ตกลิ้นบ่อยแห้งกะลิ้นมือนี่จ้าเป็นเดือนแล้ว
มันกระตกมื้อนี้
โอ้ยบ้านเฮากระโดดเลยนี่ว่าตกเนาะมาตกเมื่อคืนนี่ล่ะ
เอาบ้านเฮาก็ตกอาทิตย์ต้อง อาทิตย์เตะน้ำท่วมบัวลอยเลย
ดี แม่สมควรอาจสูงเนิน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตกเหมือนกันถ้าเสียงกับพ่อมีสูง เลยบอกดูแลสุขภาพ
อ่อนซ่อนดอกไม้แดง นะ
มันท่อนลงไม่ได้ ใส่สัญลักษณ์ไปสันละแม่เอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ แม่ณรงค์จันทลังสี โอ้พ่อละบัน หนังจะตกแห้ง พ่อว่าละ รถหยังล่ะคือดังแห้งแต่ว่ามันรถหมอลำ
รถ หกล้อ
แม่เอ้ยฝนตกคักตกแหน่มื้อคืนว่าสิไปเบิ่งอัน
สิบล้อ
หมอลำก่อนสิ่งโยนเสียงวีหกคนจัดงานวันเกิดให้แม่เพิ่นก็บ่ได้ไป ฝนตกแห้งก็เลยบ่ไป เมื่อแม่ขึ้นมาจะเสียงตึมตึมอยู่เท่าสิแม่นเขาเล่นอีกโย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เขาย่างเท่าไรละโอ
เขาบ่บอก
เขาบ่บอก เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งในไลน์เขาอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่หมดสุผู้สุคนเด้อ มากดไลค์กดแชร์ให้ แม่หมอลำแฟนเพจขอบคุณมาก จ้าแม่พ่วงพ่อปึกสวัสดีจ้าแม่ สวัสดีจ้าแม่พ่วงสวัสดีจ้า ฝนตกบ่แม่ทั้งคนไม่จักลอยแล้วล่ะ
แปด แปดร้อยแปดสิบ
เสียลอยหนึ่งได้ละ แม่ถาวร ถาวรอุ่นวงบอกกรุงเทพมี กรุงเทพยังมืดมาแล้วจ้าว่าสั้นจ้าแม่
อืม
ขอบคุณมากมากเด้อแม่ถาวรเด้อ
ดอนแค้นฝนตกดีครับ
แม่ถาวรบ่นั่นมาอ่านให้เบิ่งด้วยนี่วันละพร วันละพรเนาะแม่ก็อ่านไปทั่วทีบเนาะ
วราพรอุ่นวง
วันละพรจ้าสวัสดีจ้าแม่สวัสดีแม่บ่วงแม่นาลุงจันทลังสีแม่พ่วงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ว่าบ้านดอนแค้นฝนตกดีครับ
<laughs> เราอยู่บึงของหลวงหมดนี่
อืม
มือขึ้นตกคือกันแม่ไอ้พวงว่าจ้า คือหอดเด้อว่าสั่นจ้าแม่ คือหอดคือกันแม่คือหอดคือกัน ของเขาได้หยังหน้าแม่แน่ละล่ะ
เส้น เส้นเล็กเส้นใหญ่
อืม นุ่มบิกล่ำสินถาดท้องว่าสวัสดีครับแม่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กำลังนับเงินบาสิทอดในเพื่อนแม่ก็เลยยกขึ้นไปใจ ซื้อๆดอกจ้า นับเงินทอนให้ลูกค้า จ้าสวัสดีสวัสดีแม่พ่วงว่าตอนนี้ ก็ตกจ้าแม่จ้าขอบคุณหลายๆนะแม่พ่วงเด้อ ขอบคุณมากขอบคุณมากคือสิอยู่สุขติแล้วเนาะแม่อยู่นี่เนาะ ทางอันศรีสะเกษเนาะแม่ คือสิอยู่สำบายดีแล้วซุมื้อคือสิบ่มี หยังรบกวนเนาะแม่เนาะ แม่นาโลงว่าสวัสดีลูกบิ๊กโอ้เราสวัสดีลูกบิ๊ก จ้าขอบคุณมากแม่ฝนกระเซ้าเลยดิเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบื้องเดียวนี่มันตกลิ้นแม่ เดี๋ยวนี้ตกตกลิ้นค่อยๆจ้า เพิ่งไป นั่งโตกินงานแต่งเพียน ถึงมากขับจ้าว่าสันจ้าขอบคุณมากคิดฮอดทุก แม่แม่เด้อจ้าจ้าแม่พ่วงจากขอบคุณหลายๆ สวัสดีเด้อน้องแกเด้อสวัสดีจ้าเด้อน้องแกคนสวยริมคลองสวัสดีจ้าโสระยา กูแก้วตกแห้งว่าสันจ้าขอบคุณมากเด้อโสระยาเด้อ เดี๋ยววันที่ยี่ห้าบ่หมอลำอลังการโซ่สิไปล่ำยกกูแก้วเดี๋ยวแม่มาล่ำไป เฮาเบิ่งเฮาเสียงคอกันเนาะจ้าเนาะ จ้าขอบคุณมากจ้า อยู่แบบ อยู่แบบหวาด ระแวงแม่ว่าสันจ้า สวัสดีบิ๊กลำซิ่งสวัสดีคุณแม่ นาโล่ง ครับและคุณแม่พ่วงว่าสันจ้า ต้นคูนต้นคูนดอกไม้แดงคืองามแถอีแม่วสัน ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากเด้อล่ะเอ้ยอัน น้องแกเอ้ยสวัสดีจ้าเด้อแม่เลี้ยนว่าละโวว่าสู่สู่แม่ฝนตกแห้งบ่จ้าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ้งแม่เดี๋ยวนี้มันตกลิ้นเหรอนั่น ตกลิ้นแต่แม่บ่ตกแห้งก็คือบางหันนั่น ตกลิ้นค่อยๆจ้าแต่ว่า บางหันแห้งแห้งเดี๋ยวนี้ตกลิ้นจ้า ท่วมสีเศร้าจ้าแม่ คนบรรยากาศฝนตกแม่ แม่หมอลำก็ว่างพักไว้ยังซี่ละท่านล่องเอาตะไคร่มากก็เลยว่าจะมามัด โซลยา เจอกันนาห่านแม่ยี่ห้าโอ้ยี่ห้าบอกจ้านึกว่ามันยี่สิบหก ขอบคุณหลายๆเด้อโซลยาเต้นดีๆผ้าเต้นหาห่านในเด้อ มือวันที่ยี่ห้าจ้า จ้าขอบคุณมากขอบคุณมากจ้าฝนตกบ่กูแก้วจ้า ฝนตกบ่กูแก้วอำเภอกูแก้วคือกัน แต่ว่าแม่หมอลำสิอยู่บ้านดอนแค้นเนาะโซลยาเราอยู่อำเภอเนาะ ฝนตกแห้งบ่ละ ฝนตกแห้งคือกันบ่จ้า หวัดดี ลูกวิกจ้าสวัสดีจ้าแม่สวัสดีกันเนาะแม่เนาะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมาก สิมัดตะไคร้ จักน้อยเกินแม่ ตะไคร้ทันร่องออกมาตะมือเศร้านี่ยังบ่ท่านในมัดเลย เบิ่งตะไคร้ท่านร่องออกมาในแม่งามงามมันตะหน้า แม่หมอลำก็สิมามัด มัดใส่คาใส่ใบบักกูดมีใบบักกูดบ่เนาะบ่มีก็สิมัดใส่ตะไคร้เนาะ แม่อำพรว่าถ้าแม่พ่วงมาอั่น สว่างหาพี่น้องแล้วว่าสิ พยายามแม่พ่วงอยู่บ่สั้นจ้า แม่พ่วงสิมาง่ายบ่ทางสว่างมันนะ ยามพี่น้อง สิพยายามอยู่ <laughs> ถ้าแม่อำพรจ้าแม่ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ สวัสดีจ้าเด้อแม่อำ อำไพ อำไพสา สาธิรัตน์สวัสดีค่ะ บ่ได้มาหาดูแล้วจากขอบคุณมากจ้ะแม่ ที่ฮอดคือเก่าเด้อแม่อำไพเด้อ บ่ได้มาหากับมาตากับไผก็บ่มาเนาะแม่เนาะ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าที่มัดตะไคร้แม่แม่คนตะไคร้ ตะไคร้งามบ่แม่ว่า ลองเอามัดกันนะจ้า เห็นฝนตกก็เลยถ่ายบรรยากาศฝนตกให้แม่แม่เบิ่งซื่อดอกแม่ฝนตกแห้ง อันนี้ตะไคร้จ้า ฝนตกแห้งแห้งดีแม่ มองหันตกแห้งครับ เดี๋ยวนี้ก็ตกลิ้นเหรอเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกเด้อแม่เด้อ พุ่นน่ะหน้าบ้านแม่หมอลำนี่นี่แม่ มันตกเป็นเส้นเป็นสายลง เดี๋ยวนี้มันอ่อนมันคอยมันตกลิ้นแล้วจ้าบางหันตกแห้งตก หนาจนว่าว่าการ คายเก็บว่าฝนตกก็เลยทายให้แม่แม่เบิ้ง คิดฮอดมักจะผู้ทุกคนได้แม่เด้อ หน้าบ้านแม่หมอลำตัวมือนี่จ้า พุ่นน่ะเขาปุ่นขนมเส้นกันย่างตังบักหลายแม่ อันนี้ละโลอันละสิบบาทตัวนี้ ไข่สุก ทางปุ่นกระซ้ายหมูย่อไข่เข้มไข่เยี่ยวมา จ้าแม่ อันนี้พักในหมอลำก็ว่างไว้สิละแม่ว่ามันคือมันบ่แดดก็เลยเพราะแนวเก็บเขาห่มมื้อนี้ย่านบ่เก็บอยู่มื้อนี้ฝนมันตกเนาะแม่เนาะ อารุ่น แม่อารุ่นหยังอารุ่นนี่ อารุ่นนี่ ลูกเจ้าเป็นหมอลำ นี่จ้าผู้ใดกะจ้าว่าสั่นจ้า ลูกสาวจงอางแม่นั่นแล้วเป็นหมอลำก็ลูกๆหมอลำก็หักหมดละแม่เอ้ย จ้าสวัสดีเด้อภาษาอังกฤษ วันแม่ วันแม่ เกือบคือว่าสบาย จ้าแม่ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ภาษาอังกฤษ วันแม่เงียบเงียบคือว่าสบายจ้า เสียงมันการเสียงมัน มันเปลี่ยนต่างๆมือคนเปิดวงต่อมากับพี่สาวมา สูญเสียไปก็เลยเป็นงานอยู่ที่หามือกับมาต่อหมอลำ กับมาต่อมือบุญ วันที่เก้าอีก จ้า ต่อมือบุญมานี่กับบุญบ้านข้ออีกบุญบ้านของพระเอกนกพงศกร กับวันที่สิบเอ็ดสิบสอง แม่หมอลำก็เลยบ่ได้พักผ่อนเสียงก็เลยบ่มีจ้าแม่ขอบคุณที่ถามมาเด้อ จ้าพัง ทางอ้อยบ่ สวัสดีค่ะคุณแม่หมอลำสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่ กลับกล้องขึ้นมาหาแม่หมอลำกัน ของหันฝนตกเลยให้เบิ่งฝนต่อแม่บรรยากาศฝนตก อันนี้กลับกล้องเข้ามาหน้าบ้านมันเลยมืด กับไข่คันร่องออกมาแต่หน้าจ้า เอาเสียมาวัดอย่างไรแม่ สิมัดใส่คา ใส่ใบบักกูดแน่จ้ะ บางคนมาซื้อเพิ่นก็อยากได้อันร่วมเนาะแม่ ดูแลสุขภาพนะคะว่าสัน ก็ไป เอายาไปเอาน้ำหมออยู่ดอกจ้าไปหาหมออยู่ ก็ได้ปล่อยไว้ก็ไปตะกี้เสียงแหงบ่มี ไปโรงพยาบาลมากก็เลยไข้แน่จ้า เสียงบ่มีบางหันทั้งแม่หมอลำไป จำศีลออกพรรษามาบ่ได้นอน มันต่อเนื่องกัน มันสิบ่ไปกับเพิ่นก็ออกพรรษาเนาะจ้า ก็เลยไปออกพรรษา มันสิบ่ได้ไปแล้ว <laughs> มันสุดท้ายก็สิปีหน้าพุ่นจังสิออกพรรษาอีกเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะ เสียงตัดปกปกมันเป็นหยังเด้ ปาดใบตะไคร้มันออกจ้ะ ปาดใบตะไคร้มันออกแล้วออกเงาเงา ว่าแต่มันได้ขนาดนี้ แม่หมอลำก็ไล่มาโดนเราดิแม่ เดี๋ยวก็สิปิดไล่เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวมารุ่นสิไล่ให้เบิ่งไม่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศฝนตก จ้า ฝนก็ค่อยแล้วล่ะแม่ ฝนก็ค่อยลงแล้ว จ้า ขอบคุณหมดสุผู้สุคนได้แม่เด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอลำ นี่ดามันเศร้าแล้วมันตกลิ้นแล้วแม่คนรถกระแลนผ่านไปผ่านมา บ้านแม่หมอลำมันอยู่ติดถนนหนทางมันก็เลย มีเสียงรถแน่แม่เอ้ยพุ่นน่ะ เมืองน้ำเนี่ยเต็มถนนพุ่นแม่ แม่หมอลำก็สิปิดไล่แล้ว จ้า มันไล่มาโดนแล้วเนาะแม่เนาะ ขอบคุณมากขอบคุณมาสุผู้สุคนได้แม่เด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่ บ้านแม่คือได้เข่าหลายแท้น้ำบ่ท่วมบ่บ่ หน้าแม่น้ำบ่ท่วมหน้ามันอยู่โคกจ้ะเขาเอิ้นหน้าโคกที่เห็นแฮ ข้างหน้าพงศกรมันไก่ห่วย น้ำเพิ่นเลยท่วมหน้าแม่น้ำบ่ท่วมจ้า ไปจังไดก็บ่ท่วมนะแม่เพราะว่ามันอยู่ไกลก็โมมัน เขาเอิ้นหน้าโคกจ้ะเขาเอิ้นหน้าโคกที่หินแห่น้ำก็เลยบ่ท่วม ขอบคุณหลายๆเด้อภาษาอังกฤษที่ถามมาบ่บอกสื่อไทยเนาะแม่ก็บ่ได้อ่านสื่อไทยให้แล้วล่ะ จ้า ขอบคุณมากขอบคุณมากแม่นโลงว่าทางนี้ หยุดแล้วบ่สั่นโอ้บ่ท่านได้เศร้าดิแม่ แม่นโลงเอ้ย ข่อยสิฝากไปให้อยู่เด้อสินมื้อใดข่อยไปอัน โรงพยาบาลเกินยังสิไปเด้อแม่ ยังเสียเจ้าที่อยู่มาให้ข่อย ข่อยสิไปโรงพยาบาลอยู่หมอนัดไป จ้าจากมือไหนว่าท่านได้ไปเบิ่งใบหมอนัดอยู่ จ้า ไล่นี่ก็สิจบไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไม่บายเดี๋ยวมื้อแลงไล่เบิ่งไม่เนาะแม่เนาะจ้าจ้า ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกท่านทุกคนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลิ่วปลายได้แม่มือนี่เอาปลายฝ่าบ่ฝนตกลิ้น <laughs>